แฟนคลับกัน นภัทรเป็นแฟนของ คนที่รักกันทุกคนนะครับขอบคุณป้ายไฟมากๆวันนี้ นะครับมีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่า นะครับผม ถึงหน้าจะเก่าแค่ไหนแต่ว่า หัวใจเราก็ยังดี สวัสดีแฟนจากพารากอนทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาช้อปปิ้งกันฮะ วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ วันแห่งความสุขวันแห่งการหยุดพักนะครับผมวันนี้ก็มาร่วมงานกสทช.นะครับเป็นงานอะไรรู้ไหม ไม่รู้ นิทรรศการนี้ไม่ดูอ่ะ มันคืองานจัดสรรคลื่นความถี่ครับผม นี่ขนาดผมยังไม่เดินดูงานแล้วเนี่ยผมรู้เนี่ยว่ามันคืองานอะไร 3G รู้จักไหม 3G ถ้ามี 4G แล้วรู้ยัง แล้วรู้จัก 4G อะไรวะ มันมี 4G นอกจาก 4G เนี่ยยังมี 4G LTE งงอีก LTE คืออะไร LTE ครับคือ Long Term Evolution ฮะขออีกครั้งหนึ่ง Long Term Evolution นะครับผม นะครับ ก็เป็นงานที่ให้ทุกคนได้รับรู้ว่ากสทช.นะครับผมมีคลื่นความถี่บ้างแล้วก็ล่าสุดครับล่าสุดเลยนอกจาก 3G 4G 4G LTE แล้วนะครับยังมีอะไรรู้ไหม ทีวีอะไร ทีวีดิจิตอลเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ผมกันเองกัน นภัทรต้องบอกว่าดีใจมากที่ตอนนี้นะครับแกรมมี่ของเราประมูลได้ถึง2ช่องด้วยกันขอเสียงหน่อยเริ่ม นั่นแสดงว่าต่อจากนี้ไปคุณจะได้เห็นกัน นภัทรในช่องทีวีดิจิตอล แบบภาพคมชัดเลย ขาวหล่อวิ้งวิ้งเลย นี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่คุณได้มีความสุขกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สื่อในการที่มอบความสุขให้ทุกคนกันอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมเอาล่ะวันนี้ผมเตรียมเพลงมาฝากหลายเพลงมาก เพลงต่อไปเพลงนี้มอบให้กับ แฟนๆทุกคนแล้วกันนะครับผมเพลงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะร้องตามกันได้รักแท้เหนือกาลเวลาครับ ร้องกันได้ทุกคนร้องนะ วันนี้สบายดีไหม
ที่ร่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มี เธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ที่แม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราจะคู่กัน ไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหลือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงแค่เธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใด รักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักต้องเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย
เย้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับเสียงกรีดร้องทุกคนนะครับผม ขอบคุณนะครับ